สนับสนุนโดย DBMP Double Max Plus
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ทีมข่าวบ้านบ้านทีวีช่อง 73 นะครับเราเดินทางมาที่อำเภอชัยบุรี นะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นั่นก็คือสถานีตำรวจภูธร อำเภอชัยบุรีนะครับวันนี้เรามาเก็บภาพบรรยากาศ เกี่ยวกับที่ดินทำกินของพี่น้องชาวบ้านที่เข้าไปอยู่อาศัย ที่สวนปาล์มพันสี หลายชีวิตด้วยกันซึ่งมีความเดือดร้อนมากนะครับแล้วก็นอกจากนั้น ทางเจ้าหน้าที่เจ้าของพื้นที่นั่นก็คือเจ้าหน้าที่ป่าไม้ นะครับ รวมไปถึง เจ้าหน้าที่ทุกๆฝ่ายได้ดำเนินการนะครับ ไปตามกฎระเบียบกติกาของ กฎหมายนะครับ แล้วก็วันนี้ ทางสถานีตำรวจภูธรก็ได้ยื่นหนังสือ ไป ให้กับ ผู้นำประชาชนที่สวนปาล์มพันสีวันนี้มารายงานตัวเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วทั้งหมด7 คนด้วยกันนะครับเดี๋ยวรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามผม ไปชมพร้อมๆกันเดี๋ยวไปสัมภาษณ์กันนะครับและก็นอกจากนั้นก่อนที่จะเข้าร่วม ส่วนข้าราชการวันนี้ก็มีอสม.ตั้งจุดคัดกรองโควิด -19 วัดอุณหภูมิของร่างกายนะครับมือล้างเจลเว้นระยะห่างกันด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้กำกับ อำเภอชัยบุรีกันด้วย รวมไปด้วยเจ้าหน้าที่ทุกๆฝ่ายที่มาร่วมกันวันนี้ด้วย
กับผมนายธนวัฒน์ ตวโรจน์หัวหน้าหน่วยป้องกันรักษาป่าที่ตร10ชัยบุรี คือที่วันนี้ที่ แกนนำที่ถูกร้องทุกข์ก็มาถามข้อกล่าวหา หนึ่งหน่วยตำรวจตำไม่อยากออกไป ให้มารับข้อกล่าวหา คือการที่ว่าผมร้องทุกข์ไปเรื่องการยึดถือครอบครองเขตป่าสงวน มาสร้างที่พักชั่วคราวเป็นที่หลับนอน ก็ในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าบ้านหมากปากปังก็ได้ร้องทุกข์ไปเขตตป.ชัยบุรีมีทั้งหมด7 ราย ตามที่ไม่อยากออกไป
ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนี้ผมถือว่าเป็นบทเรียนอันยิ่งใหญ่ของเรา หลังจากนี้นะครับการต่อสู้มันจะดุเดือด ยิ่งขึ้นเพราะอะไรครับ เพราะเหลือเวลาอีกไม่นานแล้วนะครับ พอพฤษภาขึ้นเนี่ย12 พฤษภาวันนั้นเป็นวันตัดสินชี้ชะตาว่าพวกเราอยู่หรือพวกเราไปกันแบบไหนนะครับ แต่ให้เชื่อมั่น ว่าพวกผมนะครับในนามของทหารผ่านศึกที่เข้ามาที่นี้ครับ ถ้าตราบใดที่ผมยังมีชีวิตมีลมหายใจ ให้พวกเราพี่น้องเราทุกคนที่ร่วมมือกันตั้งใจได้เลยว่า ผมไม่ถอยนะครับผมจะยืนต่อสู้กับพี่น้องที่นี่แหละ และสิ่งสำคัญพี่น้องครับ ถ้าร่างกายผมยังยืนเป็นคนอยู่เนี่ย ให้พี่น้องตั้งใจได้ แต่ถ้าว่าชีวิตผมไม่มีลมหายใจแล้ว เขาพร้อมพาผมไปแย่งเมนตอนนั้นกับพี่น้องก็ถอยนะครับไม่ดีทำได้แล้ว
สวัสดีนะครับกับผมในฐานะทนายความกับผมชื่อนายพลกิจกบีน้อยในฐานะทนายความ วันนี้ทางสภ.ชัยบุรีโดยการนำของท่านผู้กำกับและสารวัตรพนักงานสอบสวน วันนี้ทางสภ.ชัยบุรีได้แจ้งข้อกล่าวหา ให้แก่ทางผู้ต้องหากับผมในฐานะทนายความผู้ร่วมสอบ ก็มาอำนวยและมาช่วยดูแลความยุติธรรมดำรงความยุติธรรมแก่ ของผู้ต้องหา ซึ่งในส่วนนี้ทางกฎหมาย ก็ จัดให้มีทนายร่วมสอบร่วมกับพนักงานสอบสวน วันนี้ทางผู้ต้องหากับพวกรวมทั้งหมด7 คน ได้รับทราบข้อกล่าวหา และ ยื่นคำให้การ ในชั้นสอบสวนให้การตามข้อกล่าวหาที่พนักงานสอบสวนได้แจ้งคือก็กล่าวหา ผิดพรบป่าไม้ ในส่วนของ ผู้ต้องหากับพวก จะให้การอย่างไร จะปฏิเสธหรือจะ อย่างไรก็ว่ากันอีกทีในชั้นศาลนะครับส่วนวันนี้กับผมก็ทำหน้าที่ในการดูแล ผู้ต้องหา โดยการทางสภ.ชัยบุรีได้จัดให้มีทนายความ ในการดูแล ครับขอบพระคุณมากครับ
ผมนายนพดล ดำรัส อสม.อำเภอเชียรีตำบลเชียรีจังหวัดสุราษฎร์ธานีวันนี้ได้มาคัดกรองประชาชนที่มาร่วมม็อบผ่านโควิดทุกคนครับไม่มีปลอดภัยทุกคนครับ
ผมอยู่ อำเภอวนาท่านตำบลบุปรี อยู่หมู่7บ้านดงจางครับ มาข้อที่ดินทำกิน ครับ ก็ ผู้ว่ามาข้อผู้ว่าทีนี้ พวกก็เอิ้นผู้ไม่ทุกพวกบ่พวกมาข้อที่ดินทำกินดอน
เอาพี่นางวัฒนาบุญธนงนะคะมาตรงนี้วันนี้เพื่อมาเรียกร้องเรื่องที่ดินทำกินให้กับพี่น้องคุณยะคุณจุนหรือว่ามีแต่ว่าไม่ พอที่จะมีพอกินนะไม่พอที่จะทำมาหากินก็เลยชวนกันมาว่าเราทำพรื้ในเมื่อเทตรงนี้หมดสัญญาในที่บริษัท เขาทำประทานไว้ เราก็เห็นว่าทางรัฐควรจะจัดให้กับพี่น้องประชาชน นะก็เลยรวมตัวกันมานะคะรวมตัวกันมาว่าตรงนี้เราปันปลื้อเราจะข้อว่าให้เป็นของพี่น้องประชาชนนะอย่าให้ตกไปเป็นของนายทุน เพราะว่าที่บ้านมา โลล้านเธอเย็น ส่วนเยอะอยากจะทำงานในโรงงาน เพราะไม่มีที่ดินทำกินเพราะฉะนั้นวันนี้เราจำเป็นต้องรวมตัวกัน เพื่อที่จะเรียกร้องที่ดินตรงนี้พื้นเป็นดินตรงนี้ที่รุ่นปู่รุ่นย่าสร้างไว้ให้นี้ เพื่อให้มาตกกับลูกหลานของเราคนต่อไปลูกหลานของเราได้เติบโตในการทำมาหากิน
ครับก็ ขอสวัสดีครับพี่น้อง ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ผมอานนท์บัวพรหมนะครับ ผู้ที่เข้ามาร่วมอยู่ในสวนปาล์มพันสีนะครับ เพื่อที่จะเรียกร้อง ที่ดินทำกินให้กับพี่น้องประชาชนที่ไม่มีที่ดินทำกินอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่ มีความรับผิดชอบอยู่ตรงนี้ก็ขอความกรุณานะครับ ที่มาจัดสรร ที่ดินแปลงพันสีนี้ให้มันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เพื่อพี่น้องประชาชนให้อยู่นะครับ ได้ มีสิทธิ์ทำกินนะครับ เพราะฉะนั้นก็ผมในฐานะตัวแทน พี่น้องที่มาอยู่ในชุมนุมในสวนปาล์มพันสีนี้ก็ขอวิงวอนนะครับ ที่ด้วยความเคารพนะครับว่าเราทำอย่างไรนะครับ พี่น้องประชาชนที่ เขาไม่มีที่ดินทำกินนะครับ ได้อยู่อย่างมีความสุข ได้ใช้ชีวิตตามปกติเหมือนคนทั่วๆไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอฝากนะครับ ขอบคุณไว้ล่วงหน้าครับ ขอบคุณมากครับ
สนับสนุนโดย DBMP Double Max Plus